โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอดเคสล็อตนั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ Lucky Neko หรือว่าแมวนำโชคของเรานั่นเองผู้ชมเอ้ยเกมดูแลอีกเกมหนึ่งกันละกันผู้ชมพักไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มกันเลยกันเลยจวด ผมไม่ต้องอธิบายอะไรให้มันเสียเวลาผู้ชมเอ้ย PG ตรงนี้เอาเท่าที่ไหวก็แล้วกันเด้อผู้ชมนะก็ทุน 14,000 แค่นี้แหละพอ ถ้าไม่บวกเกมนี้ก็วันนี้ก็คงได้พอแค่นี้2เกมพอเปลี่ยน กะจะไปปล้นตู้เซฟเมื่อกี้โดนผู้เซฟปล้น กูเลยอยากชอบตึงได้ดีนะผู้ชมเอ้ยของดี PG แต่ละเกมดีๆทั้งนั้นไปนะก่อนจะรับชมคลิปไม่แนะนำให้ทำตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อไปจุดจัดฟันดู <laughs> โอ้มันตึงอ่ะ ล่าสุดใครที่ยังไม่ดูแล้วก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับวายเฮียเซตเอาเกมปนตู้เซฟผู้ชมก็ ไปดูความทุลักทุเลกันแล้วกัน ไปดูความบันเทิงเริงไส้ในชีวิตเองเด้อผู้ชม นะครับก็ ใครที่ไม่ไหวตรงนี้ก็ยินดีด้วยผู้ชมผมพักไปก่อนก็แล้วกันเนี่ย เอ้าเกมที่เหมาะสำหรับคนทุนน้อยนะผมว่าเกมนี้เหมาะนะ อย่างน้อยๆว่าผมว่ามันก็ยัง combo ดีกว่าบางเกมอ่ะไหลนงไหลนอกอะไรเงี้ย มันก็ยังพอมี combo ให้ได้เห็นนะถึงแม้บางทีมันอาจจะไม่ได้จ่ายพงจ่ายแพงก็ว่ากันไปผู้ชม นิสัยส่วนตัวมันก็คูณจังตังไม่จ่าย ตัวคูณนี่เพียบ เราดูได้เลยน้องนี่เป็นไง อย่างน้อยๆคูณ14อ่ะแล้วดูตัวจ่ายดิ36 บาท <laughs> เดี๋ยว แลกกับ10ไหลต่อสู้ยาพลา8เอแถว3ลงบ่ อุ้ยโอเคได้บ่ปั๊บ แลกกับแม่มไหลต่อ เอลงแถว3ไม่ก็ scatter สักตัวหนึ่งปะ scatter สักตัวหนึ่งปะจาน ว่าไม่ลงขนาดที่ลงสนามฟุตบอลหนึ่งมึงยังไม่ลงเลย นั่นปะไหล ว่าอะไร <laughs> ดื้อบ่ดื้อกันเลย โอ้ไม้แรกก็เอากูเลยไปจ้า โอ้ลูกเป๊ะ อันช่วงนี้หมุนมือมันค่อนข้างตึงนะผู้ชมแต่ใครที่สามารถเทคไปแบบซื้อได้ก็ ถ้าไม่เบื่อก่อนนะ บางทีซื้อไปแบบเยอะๆมันก็รู้สึกเอียนนะผู้ชมถ้ามันจ่ายยากอะนะครับ ใครที่มีความสามารถหรือว่าแบบสะดวกซื้อผมว่าซื้อไปเลยดีกว่านะครับซื้อไปเลยดีกว่าคือถ้าแบบไปนั่งหมุนมือแบบนั่งตาลอยอยู่นะผู้ชม เว้อ จ่ายยากอยู่นะถ้าไปเล่นไป อุ้ยพอเต็มนะโอ้ไม่มีตัวคูณมาจ้ะ แหมที่อย่างนี้ละมึงหลอยจ่าย ที่ไม่มีตัวคูณละจ่ายเก่งเหลือเกินลูกเว้ย โอ้ย ผมว่ามันแม่งมันเป็นทุกเกมนะ แล้วทีนี้เป็นอย่าง อีกอาการหนึ่งเป็นไงรู้ไหมผู้ชม อีกอาการหนึ่งคือ เข้า free game ยากตรงเนี้ยเข้า free game ยาก เข้ายากมาก <laughs> บางเกมผมเคย test แบบ จำไม่ผิดน่าจะ 2-3 วันก่อนมั้งเคย test แบบหมุนมือผมว่าต่ำๆต้องมี1,000 ไม้นะ ต่ำๆต้องมี1,000 ไม้นะแล้วถามว่าจบที่1,000 ไม้เข้า free game ไหม <laughs> ไม่ได้เข้า free game ด้วย แต่ว่าจังหวะจะจ่ายง่ายก็ง่ายนะผู้ชม ง่ายแบบฮะ นาทีจ่ายแล้วอะไรประมาณนี้ผู้ชม ไม่ค่อยได้เห็นหรอก ส่วนมากจะใช้ความพยายามเข้าแลกซะมากกว่านะครับอย่างน้อยต้องมีสัก 3-4 free game ถึงจะมาจักจ่ายสักรอบนึงอะไรแบบนี้ซื้อเนี่ยขั้นต่ำต้องมี5 ไม้4 ไม้5 ไม้ บางทีก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่บางทีผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ยลูกพี่เดี๋ยว ไม่มีคอมโบไม่มีจ่ายเลย เฮ้ย What อะไรอ่ะ ว่าเป็น20ไม่ใช่แล้ววะเพิ่มเป็นเลยปะ มัน คือมันแทบไม่มีคอมโบเลยเว้ยผู้ชม โอ้แบบห่างก็ห่างไปยาวๆเลยวะ เอาแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับPG เนาะ
มันจะหอมฉุย
กูก็เลยยังชอบเลยว่ะจาน โอ้จ่าพูดไปตั้งแต่ต้นเกมนะบอกว่าเกมนี้เหมาะสำหรับคนทุนน้อย โอ้ลูกเพ่ หมุนไปเนี่ยเมื่อ5 นาทีเอง ออกอาการแล้ว <laughs> ฮะ ไอ้จิต ช่วงนี้ก็เข้าใจรับประทานเราเหมือนกันนะเพี้ยน ดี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 ก็บอกว่าดีแหละเพี้ยน <laughs> 10จะอุ้ย อย่างน้อย10ไหลต่อสามารถแรก ปั๊บและการสามารถกลับ10กระบอกใจ ต่อด้วยฟรีเกมครับก็มาดี แค่นั้นแหละ อุ้ย เมื่อกี้5 ตัวเหรอ จารุ จะจ่ายไปละประเด็นนะฟรีเกมแรกด้วยนะ ธรรมชาติของฟรีเกมแรกนะผู้ชม ก็ ใครที่พอทำใจได้นะใครที่แบบจัดการความรู้สึกตัวเองดีๆก็ทำใจไว้รอเลยก็แล้ว โดยทั่วไปนะครับโดยทฤษฎี โดยประสบการณ์ ค่อนข้างที่จะจ่ายยากครับว่ามีก็มีจ่ายแหละนะครับแต่จะจ่ายยากก็มีขึ้นไปถึงหลักพันนะเป็น30หลักพัน 1,500ก็มีให้เห็นอยู่นะครับแต่ก็นานๆทีส่วนมากจะเป็นแบบเบรกที่หลักร้อยอ่ะ300-400หลักสิบก็มี ใช่ว่าไม่มี ก็มีกันบ่อยๆถึงนี้ <laughs> อุ้ยสาลายสาบานดูที่ตาจบเจ้าไปแล้วหรือ มันจ่ายหมายแรกเหรอ เอ้ยไม่แน่นะอีกสองหมุนน่ะ อีกสองหมุนน่ะ เอาดีเอาดี นานๆทีที่ไอ้น้อง ตบพอหมุนจาน bet 30มูลค่าฟรีเกม 2,500 ใช่ป่ะ 2,210 ถ้าได้เกิน 2,250 ก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วและก็เอมาสวนยาพารา8เจแถว2เลยต่อมาและก็พัดมาหาทางด้านสวนจัดประลาชิกเจแถว2อู้ไม่ลง ได้สล็อตสวยมาก10ก็รอนะเมื่อกี้ผู้ชม10แล้วก็แม่มปะ ถ้าลงไม่10ก็แม่มลงแถวแรกเมื่อกี้เชอะกูบอกเลยมาทางเรื่องไส้ นานๆเห็นอาการอย่างนี้ก็ดีใจ <laughs> บึ้ม โอเค โอเคยังจ่ายบุญท้ายมาไม่ได้แพงมากอุ้ย 5,900 เหรอ 5,989 คิดเลขแป๊บผู้ชม 5,989 หารด้วย30ใช่ป่ะเราไม่ซื้อเนาะ199 เท่า ดีอันนี้ดีเพราะว่าปกติ ที่ได้มันประมาณสัก80-90 เท่าอ่ะไม่ได้แพงขนาดนี้ด้วยซ้ำไปนะ เฮ้ย เอาว่ะจาน แต่ว่าอาการก็แตกต่างกันกับอันนั้นนะ อาการแม่งแตกต่างกันกับ bet 20อยู่นะ bet 30อ่ะ เนี่ยคือ อย่างที่ผมว่าไปหลายๆคลิปผู้ชมพยายามหา bet ที่เข้ากับตัวเองนะไม่ว่าจะเพิ่มหรือว่าลดลงไปปกติเราสตาร์ทที่ bet ว่าเราสตาร์ทที่ bet 20อะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้เราสตาร์ทที่ bet 20ผู้ชมดูอาการมันนะ bet 20ถ้ามันจะไม่ใช่ผู้ชม หมุนให้ตาย จริงๆเอาเพิ่มไปสักหน่อยก็แล้วกันสัก10ถ้าเป็น bet 30เงี้ยหรือไม่ก็ลดลงมาสัก bet 10อะไรประมาณนี้ผู้ชมนะครับ สำหรับใครที่ทุนไม่ได้เยอะมากผมว่าลดผมแนะนำลดดีกว่านะถ้าเพิ่มอาจจะไม่ได้สมหวังอย่างที่คิด ดิ แต่ผมว่านะ ใครที่เคยเล่นใครที่ประสบการณ์มีอ่ะ จังหวะแรกประมาณ5หรือ10นาทีแรกผู้ชมมันจะเป็นจังหวะแรกที่จ่ายนะถ้าเราตัดสินใจถูกเพิ่ม bet ตั้งแต่ตอนแรกเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจ่ายนะมันจ่ายอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพอมันจ่ายปั๊บมันจะล่อซื้อเรานะผู้ชมมันจะเป็นเหมือนจังหวะล่อซื้อว่า bet 30หรือว่าเมื่อกี้จ่ายมา 5,000 ถ้าลองผม <laughs> ว่ามันรวมกันได้ไงวะถ้าผมลองเพิ่ม bet ไป bet 50หรือ bet 90 60 70อะไรเงี้ยอาจจะเพิ่มจาก30เกินขึ้นไปปั๊บ หลังจากนี้ผู้ชมรอดูความบรรลัยไส้ได้เลยนะ แล้วผมว่าจะจ่ายยากขึ้นด้วยเผลอๆไม่เข้า free game ด้วย มันจะจ่ายอยู่แค่นั้น จังหวะนี้คือจ่ายแล้วนะถ้าเราพร้อมหรือไม่ใช่เราพร้อมดิถ้าเราพอใจในยอดเนี้ยอันนี้คือกำไรแล้วนะอันนี้คือกำไรแล้วนะอันนี้คือพูดนะ ส่วนมากหลายคนจะรู้สึกว่ามีความหวังต่อไหมผมจะเพิ่ม bet นะขนาด bet 30ยังจ่ายขนาดนี้เลยถ้าเพิ่มเป็น bet 50 bet 90 bet 100มันจะขนาดไหนวะเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบนี้ผู้ชมผมคนนึง <laughs> เพราะฉะนั้น เพิ่ม bet เนี่ยเราอะไร ผู้ชมถามแล้วมึงจะพูดเพื่อ ชอบก็จัดประหยัดทำมางี้ ไม่รู้อ่ะ รอดูอาการได้เลยนะพอเพิ่ม bet ขึ้นมา ถ้ามันจะดีมันต้องดีแหละนาทีมาต้องดีแล้วบ้างแล้วก็เจไหลต่อสวยยาพาราแปดไว้ลงตัวนั้นแล้วก็เคกับผมคอมโบคอมใจไปที่วุ้ย พัดแรกพัดแรก พัดไม่มาแต่10มาพี่จุพัดแรกไม่ก็แบบแต่สองแม่งไปลงแถวสาม ขยับมานิดหนึ่งไม่ได้หรือไง โอ้ย รู้สึกว่าเกมนี้ทำไมตัวคูณมันดู กักตัวคูณวะ หรือว่าจะเข้าอีหลอบแบบตัวจ่ายแพงตัวคูณน้อยเงี้ย <laughs> สภาพ เป็นเกมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้จริงเนาะเกมสล็อต ด้านละสวยยาปราแปดเคแถวแรกบอไม่ลงครับปั๊บ อ่ะฟรีเกมแรกแล้วก็ฟรีเกมเดียวแล้วก็หายไปเลย <laughs> อีกเรื่องหนึ่งฟรีเกมนี้ และก็แม่มาสวยยาปราแปดเอแถวสองไหลต่อคอโบกับใจกับแซมบอสวนจับปลาชิกเจแถวแรกและก็ต่อด้วยแซมบอสปั๊บ โทษทีผู้ชม ไม่มีตัวคูณ เป็นไง เข้าตำราไหม ตรงตำราดิ ไม่มีอะไรผิดพลาดไปแม้แต่นิดเดียว <laughs> เลยยังชอบเลย โอ้ช่วงนี้PG ก็ตึงจริงเว้ยเข้มจัดว่ะ ของแท้ นี่มึงแดกในจะกิบไปหรือเปล่าเดี๋ยวเพี้ย กูเลยยังชอบ ดีๆตั้งเรื่อง free game ดิ เนี่ยแทนที่เราจะได้ถอดตอนนั้นน่ะ ตอนที่ไป18,000อะแล้วก็กำไรอะ4-5,000อะ เป็นไง ความโลภบังตาอุ้ย รอดู free game นี้ ผมเดาว่าไม่จ่ายนะ เอาผมเดาว่าไม่จ่ายไว้ก่อนเพราะว่าไม้เมื่อกี้มันจ่ายมาแล้วผู้ชมแล้วอย่างที่สองคือผมเพิ่ม bet ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่แน่นะไม่แน่นะแต่ก็ไม่แน่แหละอะไรก็เกิดขึ้นได้ผู้ชม ป๊าบเจบาสวยาพระแปดแมมแถวแรกไม่ก็สลายแถวสอง และก็เอบาสวยจับปลาจิกอุ้ย น่าจะไปต่อสักหน่อย จ่ายก็ไม่เป็นไรผู้ชมสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารว่า เอแถวแรกไม่ก็10แถวแรกและก็10บาสวยงามพระแปดเคแถวสามไม่มีครับ จริงๆมันควรจะมีรางวัลปลอบใจนะ scatter เรา3ตัวให้สัก3หมุนก็ยังดีนะ เฮ้ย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  อันนี้ดิดขึ้นไปหลักพันถือว่าดีนะนี่5หมุนนะ ไม่มีตัวจ่ายปั๊บตัวคูณอย่างเดียวอยู่3หมุนท้ายขอเน้นๆแต่หน้าสล็อตมันไม่ อุ้ยพัดแรกพัดแรกจ้ะไหวละอู้ จะได้ หน้าสล็อตมันสวยเว้ยผู้ชม ปั๊บวายมาทำงานและกระพัดกับแบบกับเจของบอกใจ ออกแถวแรกไม่มาแต่ว่าเอหายสักครึ่งหน้า910 10ต่อ3แล้วก็10 บาทอะไรต่อจบเจ้าไม่เล่าเลยครับคิดตังค์นี่รออะไรเพี้ยน กำไรน้อยดีกว่ากำหมัดถอนได้แต่ตอนที่มึงยังมีโอกาสบอกไว้ก่อน <laughs> นานๆจะมีภาพแบบนี้สักทีเพี้ยน เจ้า ก็มาดิ 4,500ผู้ชม หมุนท้ายคุณรบกวนอะไรอย่าเพิ่งเบรกนะ ขอเบิ่มเบิ่ม และกะเคบะคูณ28 นาที280 ปีต่อจะตบะ เบรก จะเสียบอลลงแถวแรกแล้วมึงเอ้ยกูบอกเลยบันเทิงเดินไส้ โอ้มันไม่ได้แพงมากอ่ะผู้ชม มันก็พอไปพอมาถูๆใส่ๆไปได้ไม่ได้แพงจริงนะ คือมันกักอะไรวะ ยังไม่ได้เห็นเกมไหนปล่อยจอยเลยตรงนี้ มีแต่เกมแบบกักกักกึกกึกทั้งนั้นเลยผู้ชม 4-5,000 80 90 เท่า100 เท่าอะไรประมาณนี้เนี่ยมัน100 กว่าเท่าเองนะ มันไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับ bet บาทนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาทนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าบ่นนะผู้ชมคือดีนะดีที่มันเข้าดีมากๆแล้วนะครับคือนานๆมันจะเป็นแบบนี้สักทีนะครับด้วยความที่แบบหลายวันที่ผ่านมามันทุลักทุเลตอนนี้มีโอกาสนะที่พอจะถอนแล้วกูคว้าไปหมดเลยเอ้า ปัดเศษนะผู้ชมก็ผมว่าพอดีกว่าหนีไปสู้เกมอื่นต่อดีกว่าถ้ามันจะทุลักทุเลขนาดนี้ <laughs> นะ ทำอะไรน้อยดีกว่ากำหมัดแล้วนะ <laughs> เอ้าแล้วกำไรมา ทุน 14,000 นะทุน 14,000 ก็กำไรประมาณ 5-6 พันนะครับ 5-6 พัน กำไรน้อยก็ดีกว่ากำมันดีกว่าไม่ได้อะไรเลยผู้ชมกับขี้ดีกว่ากับตดอ่ะ ป้าผู้ชมคงได้พอแค่นี้แหละผมว่าไปสู้เกมอื่นต่อดีกว่าครับถ้าทรงมันเป็นประมาณนี้ก็ มันอาจจะกักทั้งเกมใครจะไปรู้นะครับก็จริงๆก็ยังไม่ได้ลองซื้อหรอกก็ไม่เป็นไรโยมนะครับ เอาแวะมาพอให้หายคิดถึงเฉยๆนะครับเอ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อสำหรับวันนี้ครับคงได้พอแค่นี้แหละไว้เจอกันมาคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบายครับ สักทีด้วย <laughs>